คะเป็น
ค่ะก็เป็นพรีเซนเตอร์ของแพนทีนค่ะก็มีโอกาสได้ลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าคือตัวเจนนี่เองเนี่ยปกติเวลาถ่ายละครทุกคนก็จะเห็นว่า character ของแต่ละครแต่ละเรื่องเนี่ยเจนนี่ก็จะเปลี่ยนสีผมตาม character แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องแบบผมเสียมาตลอดอะค่ะพอได้ลองใช้ก็รู้สึกว่าเออมันสีผมเนี่ยอยู่ติดทนนานแล้วก็สุขภาพของผมเนี่ยก็ดูดีขึ้นด้วยอะค่ะ
มีปัญหาเรื่องการไดการหนีบยังไงบ้างไหมคะ
ก็จริงๆเจนนี่ต้องเจอเรื่องการไดร์แล้วก็การหนีบมาทุกๆวันนะนะคะพอใช้เราก็รู้สึกว่าเออมันหายห่วงไปแบบคือ option หนึ่งเนี่ยคือเจนนี่หายห่วงแล้วว่าเออยังไงผมเจนนี่เนี่ยก็สุขภาพดีขึ้นนะคะ
ตอนนี้แบบว่ามีคนชมเรื่องผมสวยขึ้นอะไรมีบ้างไหมคะ
มีค่ะอืม
ขอเทคนิคเคล็ดลับในการดูแลอะไรอย่างงี้บ้าง
เทคนิคล่ะจริงๆ <laughs> จริงๆก็คือเจนนี่เนี่ยมีวิธีการดูแลผมเนี่ยน้อยมากก็คือเราเนี่ยต้องใช้ของอย่างเจนนี่เนี่ยใช้แพนทีนพอใช้แพนทีนปั๊บเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าผมเราเนี่ยพอใช้ product ที่ดีมันก็ทำให้เส้นผมของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะอืม
ถามถึงอาการไม่สับ
เวลาไปเล่นพิลาทิสนี่ก็แบบว่าสยายผมได้สบายเลยใช่ไหม
โอ้โหยิ่งกว่าสยายอีกพลิ้วแหละพลิ้ว
อ่าถามถึงอาการป่วยบอกว่าไม่สบายเป็นไรเอ่ย
ป่วยเป็นเป็นอะไรคะเนี่ย
ค่ะก็เพิ่งกลับมาจากฝรั่งเศสอะค่ะแล้วพอไปถ่ายโฆษณาแล้วมันก็ หวัดแล้วก็ตัวร้อนนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่างแล้วก็บวกกับการทำงานเจ็ดวันมาเป็นระยะเวลานานมันก็เลยเป็นเช่นนี้ค่ะ
เป็นมากี่วันแล้วคะอันนี้
เป็นมาเกือบอาทิตย์แล้วค่ะก็เป็นตั้งแต่พอลงเครื่องฝรั่งเศสจนนี้ก็เป็นเลยอะ
ได้ไปฉีดยาไปหา
ไปหาหมออะไร
ยังไม่มีโอกาสได้ไปเลยค่ะ
เออแล้วดูแลยังไงอยู่กินยาซื้อยามากิน
ก็ตามสภาพก็ถ่ายละครไปเรื่อยก็พยายามพยายามนอนแต่ก็นอนไม่ค่อยได้เยอะอะค่ะ
ไปหาหมอกลัวไหมคะว่าจะน็อกไปเพราะว่าเราป่วย
ใช่ ใช่
ก็ยังไม่ได้ไปคิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรมาก
แต่ก็ดีขึ้นจากแรกๆใช่ไหมคะดีขึ้นแล้วหรือยัง
ค่ะ
แต่ก็ยังต้องทำงานทุกวัน
ใช่ค่ะอืม
คนป่วยอย่างนี้มีคนดูแลหรือยังคะ
ยัง
อยากหาใครดูแลไหมเออ
นี่ไง ดูแลตัวเองได้
ใครส่งข้าวส่งน้ำคะทุกวันนี้
ก็ส่งเอง
แต่ก็แอบมีข่าวมาว่าตอนนี้ก็มีคนมา
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีถ้ามีก็หายป่วยแล้วเนี่ย
ดูแลใจนะคะ
จริงๆมีเข้ามาทำความรู้จักบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีเลยอืม
อย่างในข่าวบอกว่าพี่เจนนี่มีแต่แบบซุ่มไม่ให้เพื่อน ไม่ให้
ไม่มีมีที่ไหนล่ะเออมีก็บอกอยู่แล้ว
เออมีต้องให้เพื่อนแบบช่วยสกรีนอะไรอยู่แล้ว
อืม ใช่ค่ะถ้ามีตอนป่านนี้อันนี้ก็หายป่วยแล้วสินี่ป่วยแบบไม่ไหวแล้วเนี่ย
ตอนนี้ อ่า
เหมือนตอนนี้เราต้องเลือกมากขึ้นด้วยหรือเปล่าคะว่า
ตอนนี้พร้อมที่จะคุยเออ
ไม่มีเวลาเลือกค่ะ
จริงๆพร้อมที่จะคุยกับคนใหม่หรือยังคะพร้อมไหมตอนนี้
เจนนี่ว่าคนใหม่ยังไม่พร้อมที่จะคุยอันนี้มากกว่าเพราะว่าเจนนี่ทำงานเจ็ดวันนะคะแค่เจนนี่จะดูแลตัวเองเจนนี่ยังไม่มีเวลาเลยเจนนี่คงไม่มีเวลาไปดูแลใครอะค่ะตอนนี้
คิดจะพักงานเพื่อที่มาแบบอ่าทำตามหัวใจอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
อ่าใช่ดูแลหัวใจตัวเองนิดนึง
ขอทำงานแบบนี้ก่อนจริงๆคือมัน happy อ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขกับกับสิ่งที่เราทำอยู่ตรงนี้ค่ะ
อยู่คนเดียวสบายใจกว่าอยู่ประมาณนี้
ใช่ป่วยเองดูแลตัวเองได้ น่าน้อยใจนะ
หรือว่าจะมีคนรู้ใจคนใหม่อยากได้เป็นคนนอกวงการหรือ
อืมไม่ไม่ไม่ได้กำหนดอะค่ะก็คือถ้าเกิดเจนนี่เจอใครขอให้เขาเป็นคนที่รักเราจริงใจกับเราแล้วก็เป็นคนดีเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในวงการก็ได้
ไม่รู้ไงไม่รู้ว่าจะเจอใครหรือเปล่าอ่ะอืม
เพื่อนเพื่อนมีช่วยแบบว่าแนะนำคนโน้นคนนี้
ไม่มีค่ะเพื่อนไม่มีไม่ยุ่งเลยตอนเนี้ยอืม
ไม่ได้เจอเพื่อนด้วย
ใช่ค่ะ เออ <laughs> ไม่จำเป็นค่ะเป็นใครก็ได้
ตอนนี้เพื่อนๆในแก๊งนางฟ้าทุกคนก็มีคู่หมดแล้วรู้สึกไงบ้างแบบเหลือเราคนเดียวที่ยัง
ไม่เป็นไรคนสุดท้ายช้าๆได้พาเล่มงามเนาะ นี่แต่นี่ช้ามากเลยอะ <laughs> สงสัยจะเล่มงามมาก
แต่เพื่อนๆมีแบบว่าเออให้รีบมีได้แล้วว่าเพื่อนๆเร่งหรือยังคะ
ไม่ค่ะจนเพื่อนจะมีลูกต่อคนที่สองแล้วเนี่ยเรายังไม่มีแฟนเลยเนี่ยจะยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
พี่เจนี่ขอถามเรื่องคีนนิดนึงค่ะล่าสุดไปถามเขามาเขาก็แบบเขาเขารู้ว่าพี่เจนี่เป็นคนยังไงตอบยังไงก็ตามนั้นเลยแบบเขาตอบไม่ค่อยเคลียร์ค่ะ
อืม ก็จริงขออนุญาตไม่ตอบเรื่องเขาแล้วกันนะคะเพราะเจนนี่ถือว่ามันผ่านไปแล้วแล้วก็ คือมันมันไม่ได้มีอะไรอะค่ะ
คนมองว่าเราร่วมงานเขาไม่ได้เพราะเราจบกันไม่สวยมีปัญหากันแน่ๆอะไรเงี้ย
อืม ไม่ไม่พูดเนอะเรื่องเนี้ยไม่มีอะไรจะพูดจริงๆอะค่ะเจนนี่พูดไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมาค่ะ ใช่อยู่แบบนี้ดีกว่า
ถ้าเจอการทำงานร่วมกันนี้ทำงานร่วมกันได้ไหมคะ
ณตอนนี้
ก็ไม่รู้ต้องดูอีกทีอะค่ะว่างานอะไร
ณตอนนี้เรียกว่าเขาเป็นเพื่อนคนหนึ่งได้ไหมคะ
ก็เป็นเพื่อนนะคะ
คุยกันได้ตามภาษา
อืม ค่ะเป็นเพื่อน ไม่มีค่ะ
เหมือนเขาก็แบบไม่ไม่กล้าที่จะมาคุยกับเราเพราะว่าดูเหมือนว่าไม่กล้าค่ะเขาบอกว่าไม่กล้า
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันค่ะอืม
เขาติดต่อมาพร้อมจะคุยไหมคะ
อืมไม่ทราบเหมือนกันค่ะเพราะไม่เขาไม่ได้ติดต่อมา <laughs> อืม เนอะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
กูยังไม่ได้โดนเลย
แรสวัสดี
สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้อยู่กับนี่เลยรถเมล์แล้วก็ด้านหลังผลิตภัณฑ์แพนทีนทั้งนั้นเลย
รถเมล์จ้า แพนทีนทั้งนั้นเลยค่ะเรามาเต็มที่วันนี้ก็ P and G
เออ
Mega Bonus สองพันสิบสาม มีอีกแล้วเร็วจริงๆเน้องปีหนึ่งผ่านไปอืม
โอ้แล้วจะบอกว่ากิจกรรมนี้มีแบบศิลปินมากมาย
นั่นน่ะค่ะ
ฟินฟิน
ฟินมากค่ะแบบว่านอกจากศิลปินแล้ว brand am แต่ละแต่ละแต่ในแต่ละแบรนด์ของเครือ พี แอนด์ จี มาหมดนะคะ
ฮอตทั้งนั้น
โหแบบมีทุกวันแต่ละวันนี้เรียกว่านอกจากคุณจะมาช็อปซื้อของสินค้ามีคุณภาพแล้วได้แบบว่าลุ้นรางวัลด้วยอ่ะ
ค่ะ จริง
วันนี้มีแจกทองสร้อยคอทองคำ
จริงเหรอ
น้องแอบเห็นแล้วแต่ไม่รู้ว่าใครจะได้อย่ารอลุ้นข้างหลังตอนเริ่มงานอืม
ค่ะแล้วเป็นไงครับผมริง
ยังเหมือนเดิมนะ
นี
ง่ายๆของเขาอะไรอย่างนี้
่ กี่ปีแล้วคะเป็นพรีเซนเตอร์
สามค่ะ
อ่า happy เลย
สามปี happy ค่ะอยู่กับแนทีนมาจริงๆน่ารักทุกอย่าง
ค่ะ อืม
แล้วก็ไปงานแล้วก็มีโอกาสได้แบบไปช่วยงานสังคมเยอะมากกับทาง พี แอนด์ จี อะไรเงี้ยดี
ค่ะเป็นไงคะเคล็ดลับในการดูแลเส้นผมของรถเมย์
จริงหนูเป็นคนดูแลง่ายๆอ่ะคือแบบใช้แชมพูหรือว่าครีมบำรุงผมที่เหมาะกับสภาพเส้นผมตัวเองแล้วก็บางอาทิตย์เนี่ยหรือว่าอาทิตย์ไหนว่างๆเอาเป็นว่าวันไหนว่างดีกว่าในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็จะมีแบบพวกแบบ
ค่ะ ค่ะ
intensive hair mask บ้างอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงอ่ะมันต้องแบบว่าบำรุงมาร์คทิ้งเอาไว้สักนิดอย่างนี้
ค่ะซึ่งก็ดูแลเราได้ทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่อ้าวผมดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะเวลาออกไปข้างนอกใช่ไหม
ค่ะ จริงมั่นใจ
ใช่ก็จะมั่นใจขึ้น
ค่ะผมสวยแล้วมีแฟนไหมคะเกี่ยวไหมอ่ะ
เอ๊ะไม่แน่นะคะคนที่ผมสวยๆอาจจะเป็นที่ตั้งตาตั้งใจของบรรดาคนที่เดินผ่านเราก็ได้อะไรอย่างนี้
ค่ะโอ้ถาม
ใช่ไหม
ถามผิดต้องถามว่าจะแต่งงานหรือยังคะ
ยังค่ะ
เป็นไงบ้างตอนนี้
ดีค่ะดี
ความสัมพันธ์ก็เรื่อยๆไปก่อน
ใช่ก็เรื่อยๆไปก่อนก็ดูดูดูแลกันไปเรื่อยๆก่อนอืม
ค่ะมีแบบว่าไปงงไปงานอะไรอย่างงี้ด้วยกันไหมคะ
ไม่มี คือจริงๆงานพี่แม็กก็ก็หนูก็ไม่ได้รู้จักงานพี่แม็กอะไรเงี้ยงานหนูพี่แม็กก็ไม่ได้รู้จักงานหนูก็เลยแบบไม่ได้ไปอะไรเงี้ยหมายถึงว่างานที่ต้องแบบไปออกคู่กันนะไม่มี
ไม่มีค่ะเขาชอบไหมคะผมสวย
อ๋อส่วนใหญ่ผู้ชายก็ชอบผู้หญิงผมสวย
เออ
ถ้าชอบผมสวยอยู่แล้ววันไหนหนูไปกระเลอะกระลังก็คงแบบเฮ้ยหัวทำไมเป็นอย่างนั้นคงไม่ใช่คงไม่ใช่เออ
ค่ะก็หวานๆกันไปแต่ว่ายังไม่ได้เปิดตัวกระเริกอะไรอย่างงี้เนาะ
<laughs> พี่เขาไม่ขี้อายค่ะ
เออ
อืม
ค่ะงานรถเมล์ต่อจากนี้ละคะละครละคร
ละครตอนนี้ก็ถ่ายเรือนกาหลงอยู่เพิ่งเปิดกล้องมาแป๊บหนึ่ง
อ่า อืมค่ะวันนั้นเห็นใส่ชุด
สบายเฉียงมาเลยใส่สบายทั้งเรื่องค่ะ
ค่ะก็ไม่กลัวดำ
ใส่สบายยังดีกว่าเป็นเกาะอกนะเป็นผ้าแถบอะเพราะว่าแบบแถบนี่หนักกว่าอีกอะไรเงี้ยสบายโอเคค่ะ
ค่ะ
อืมยังโอเค
หนังเหนิงล่ะคะ
หนังยังนะอย่างยังตอนนี้ก็ทำตลาดสดแล้วก็มีพิธีกรอีกรายการหนึ่งปันฝันปันยิ้ม
เนาะ
อืมก็เลยแบบนี่แหละ
อ่ะท้ายที่สุดฝากถึงแฟนๆนะคะฝากถึงวิธีการดูแล
ตัวเอง
อ่า
นะเอาวิธีการดูแลตัวเองแบบง่ายๆนะคะสังเกตตัวเองก่อนเลยว่าแบบตัวเองตอนนี้เนี่ยมีอะไรต้องดูแลบ้างเอาจริงๆหัวจรดเท้าสำหรับผู้หญิงต้องดูแลนะคะผมเนี่ยก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมอย่างแพนทีนก็ได้นะคะเหมือนรถเมย์ก็ได้ใช้อยู่ตัวอื่นๆของของ พี แอนด์ จี เองก็มีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆเยอะอะนะคะลองมาดูได้ส่วนแบบอยากเอาให้คุ้มมางานนี้ค่ะ
เออ
นะคะ P P&G Mega Bonus สองพันสิบสาม มีทุกที่โอ้โหแบบตอนนี้จะไปกรูเม่จะไปแบบโฮมเฟสมาร์ทที่ไหนคุณช้อปปิ้งเต็มที่ค่ะ
แน่ สวยด้วยเฮงด้วยรวยด้วยได้ทองด้วย
ถูกเผื่อวันนี้จะได้ทองนะ
อืมค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เจนนี่ล่ะ อ้าวแล้วหนู หนูจะไปสัมภาษณ์ ทัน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 เลยไป
สำหรับวันนี้นะครับก็อยากจะบอกว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนอกจากรักตัวเองแล้วรักครอบครัวแล้วรักแผ่นดินแล้วอย่าลืมว่า อย่าลืมรักพ่อหลวงของเราด้วยละกันนะครับเพราะว่าแผ่นดินก็แผ่นดินนี้ผมว่ามันก็เหมือนเป็นแผ่นดินของพ่อนะครับยังไงก็ช่วยดูแลแผ่นดินเราแล้วก็อย่าลืม รักพ่อ แห่งชาติของเรานะฮะหรือว่า ในหลวงของเรานะครับให้เหมือนกับรักตัวเองด้วยละกันนะครับ